สิบเอ็ด บทสวดมังคละสุตตัง อะเสวนาจะพาลานังปณิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปาเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังปาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทาราสะสังฆโหอนาคุราชกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังนะ ทานันจะธัมมจริยาจะยาตากานันจะสังฆโหอนวาชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัสสะปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวัจจสตาสมนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพัมหมาจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยสานกัมปติอาโสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานาสัพพัทธมาปราชิตาสัพพัทธสุทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปานีตังนโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปานีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชาคาสกยมุนีสมาหิโตนาเทนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคราอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสะทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสะสนัมหิเตปฏิปัตตามตังวิไคหะรัฐามุทานิพุติงพุนชามาในธัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวสมิงเตขีนาพีชาวิรุณหิจันทา นิพันติทีรายทายปะทีโปยธัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปัชชาอัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพมุนาชิตังอปชิตังกายิราตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาทานาตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมา ปรัมมาปรายมาอิติกิลายมาปิตกสัมปเททาเนนะมาตกะเหตุมานยคะเหนะมาอาการปาริวิตเกนะมาเทถินิชานะขันติยามาปภารุปตายมาสมโนโนครุยธาตุเมเหอัตตนาวาชนยาธา อิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาสาวัจจาอิเมธัมมาวิญญูครหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินาอหิตายะ ทุกขายาสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปัจจาเหยาถะยะถาตุมเหอัตตนาวาชานยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชา อิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินาหิตายะสุขายาสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปุปะสัมปัชชะวิหะเรยาธาเต สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปาณิยติชีวิตมปปมายุงชโรปานิตัสสานสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิอุปาณิยติชีวิตมปปมายังชโรปานิตัสสานสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโรกามิสังปัจจเหสันติเปโคโยธากายเยนะสังยโมวาจายาอุทาเจทัสสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายาโหติยังชีวมโนปะกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุกขติงคจติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมานัตตาติ ยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานาเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายเมธาวีตังคันเฮยาปันนกังปะหุงเวสรนังยันติปปภาตานิวนานิจาอารามโรคเจตยานิมนุสสาพยตาชิตาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยัญจะทังคิกังทุกขุปัสสมคามินังเอตังโคสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ สาธุ